รุ่นนี้ที่จะให้คาถาโยมเนี่ยนะ จำไม่ชัดและจดด้วยรุ่นตัดใจให้
ครับ
ตัดใจให้โยมทุกคนทั่วประเทศที่ดูรายการนะ เอาจดโยม บทนี้สำคัญมากสัทธาทะนุง อาคาทิตุงทัตตวานาทาสิ อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
สัทธาทะนุง อาคาทิตุง ทัตตวา นาทาสิ อุมะ อะปิดอะ อุมะอะปิดอะ อึอุ จดไปเลยบทนี้สำคัญมาก
อันนี้เป็นคาถาที่เราจะต้องท่องอยู่ตลอดเวลา
นะ ใช่เวลา
ท่องเสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับหลวงปู่
จะไปไหนแล้วก็ท่องภาวนาไปเลยนะสัก3 ครั้งภาวนารูปหน้าที่สาก็ได้ ปืนยิงแล้วไม่ออกหรอก ออกลูกคาก็บอกไม่ออก
ครับ
แน่นอน
ท่องเสร็จปั๊บก็เอามือลูบหน้าตัวเอง ลูบหน้าเสร็จปั๊บ
ก็
คาถานี้ก็เหมือนกับจะเข้ามาปกป้อง
อยู่ส่วนในตัวเรานะ
อยู่ในตัวเรา ยิงไม่เข้าฟันไม่เข้าทำอะไรไม่ได้